เกมเมอร์เอ้ย gakza gamer อีกนะครับ วันนี้มาอยู่กับสร้างบ้านพระสิหาแล้วครับ โยโฮมาเลยไป ไปลุยโอ้ยเป็นผีทำไมเนี่ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว ดูสิ โอ้ยแตงโมโตละ ผมไม่ได้เล่นเจอเพชรนะครับไม่ได้ขี้โกงจริงๆสาบานให้ผมตายได้เลย อ้อยก็เริ่มโตแล้วร้อยโตไปเลย วันนี้เราก็จะมาสร้างกันเหมือนเดิมนะครับ มาประตูนรกยังไม่จบอีก อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกอะตกโอ้โห เกือบตกแล้วเมื่อกี้โอ้โห อุ้ยไม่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  ไม่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่อะเป็นลาวาหมดเลย โอ้ โอ้ my god เกือบตายแล้วครับเมื่อกี้โอ้โห ไปทิ้ง โอ้ย โอ้ยถึง โอ้ยทิ้ง ว่าไปสร้างที่ขุด โอ้ยที่ขุดโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ย นี่ ต่อไปก็ที่ขุดครับมา ที่ขุดทำไมผมชอบขุดมาตลอด เอ้ย เหลือเพชรก้อนเดียว ไม่มีเหลือเพชรก้อนเดียวผมเก็บไว้ให้ ผมเจอนะครับเล่นเอาเล่น รอบรอบ เล่นรอบ รอบนะครับ ไปสร้าง ก่อน ขุดขุดอุ้ย ว่าแล้วว่าต้องเจออะไรสักหน่อย น้อง ปุ๊บปุ๊บ โอ้ย ชัดไปเลย คนนี้ที่แม่เจอมา คนนี้ บวน เป็นสาว กันแล้วจะให้แต่งกันไหม ไม่เอา เราก็ต้องสร้างให้เสร็จในวันนี้ ว่าแล้วต้องเจออะไรบางอย่าง โหดแน่เลย โอ้ยไม่คุดไม่คุด ไม่คุด ก็เกือบไป เกือบไป เกือบตายแล้วไง เกือบตายแล้วไง โอ้โห ได้แค่เนี่ย ได้4 อันเอง ลองมาดูกัน มันจะได้ยังไปดูกัน ต้องช้าเดี๋ยวตาย และเอา เอา แล้ว ช้ายังใจเย็น เดิน โอชิเห็น ลองสร้างประตูนรกเราก็ไปสร้างอะไร สร้างอะไร ลืมละ ก็แล้วนึง บ้านจ๋า หลงทางพี่เลยเนาะ วางเฮ้ยรีบทุบ รีบทุบให้เสร็จเร็ว เร็ว ไปได้แล้วโอ้ยจะบ้าแล้ว <laughs> ไปสร้างอย่างหนึ่งก็จะทุบได้แล้ว อุ้ยเอ้า อะไรเนี่ย ต่อไปก็สร้างคอก โอ้ย มาแล้ว นี่มา ไม้มา ไม้หมด อันนี้เราจะมาสร้างคอกกันนะครับ โค้งนะครับ สร้างคอกเรา รีบทำแปลไม้หมดเลยแปลไม้หมด มา ต่อไปก็เอามา เอามาทำให้เป็นที่ ก็ทำไป อันนี้อันหนึ่ง นี่ขอสี่อันก็พอแล้วมั้ง เยอะกว่า6 4 อัน ไปหาที่ได้ อุ้ย ร่วงเราจะสร้างไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเอา คอกมาได้ สร้างอะไรดี เริ่มขุดดินเลย เราจะมาสร้างนี้กัน เราจะมาสร้างกันครับ สร้างคอกอะไรดี เอาคอกไก่กันไก่ยังไม่เสร็จเลย ของที่ไม่จำเป็น ตอนนี้ทิ้งไว้แล้วกัน ไปแล้วเข้าบ้านก่อนดึกแล้วดึกแล้วว้าว ดึกแล้วดึกแล้วต้องนอนเดี๋ยวมา เดี๋ยวไปขุดดินด้วยนะครับ เดี๋ยวมานะ มาครับทุบเสร็จแล้ววางเลย วางข้างบนนี้แล้วกัน โอ้ย สร้างบันไดด้วย บอกขึ้นมา มา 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 มานี่มาสิ มาสิ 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 เข้ามา เข้ามาบาร์บี้ ต่อไปก็ ไม่ไปเร็วไปเร็ว วิ่ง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  ต้องขุดบล็อกมาให้หมดก่อน เดี๋ยวเราจะทำเดิน โอ้ยโอ้ยใกล้ไปแล้วโอ้ย ผมจะใกล้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมใกล้จะไปแล้วนะ บายซีเชอขอวางประตู ประตูออกมาเก็บบล็อกเก็บบล็อกให้หมด น้ำคงน้ำคัน และ จะมาไก่ตัวหนึ่งก่อนครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับดูนู่นอีกเจอมาโครงกระดูกด้วย นู่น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 ไปนู่น นู่น ต่อไปเราก็จะไปสร้างไฟแช็กกันครับ ให้3 นาที 23 นาที สร้างชุดก่อนเป็นชุดเลยก็ได้มา นี่เฮ้ยโอ้ อันนี้เฮ้ยนี้จะพอไหมวะ หมวก พอพอดีเลย เราจะใส่ใหม่นะครับ โอ้เป็นหนึ่ง ตอนโอ้ยขอโทษนะครับ สร้างประตูนาลกเสร็จแล้วครับแล้วก็สร้างฟาร์มไก่เสร็จแล้ว ยูฮู ไปแล้วนะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บายจุ๊บจุ๊บโย see you again.